สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงรายเดือนนะคะ ให้กับคนทุกวันเกิดเลยนะคะ เป็นรายเดือนมิถุนายน 2564 นะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะคะ สำหรับคุณคนวันอาทิตย์นะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนคุณ 10 ใบนะ เพื่อตรวจดวงชะตาของคนวันอาทิตย์ว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นบ้างนะคะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ขอให้เป็น energy ที่ดีๆนะ ขอให้ไพ่ออกมาแม่นยำนะคะ 10 ใบค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะคะ ใบแรกนะคะ 1 ไม้เท้านะ ดีมากๆเลยค่ะ ใบที่2เป็น Chariot นะคะ 3 เป็น Judgment นะคะ 4 เป็น2ดาบนะคะ 6 เหรียญค่ะ 7 ไม้เท้านะคะ ควีนดาบนะคะ 10 ไม้เท้าค่ะ High Priestess นะคะ สุดท้ายจบด้วย 6 ถ้วยนะคะ เรามาดูกันว่าจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณคนวันอาทิตย์บ้างในเดือนมิถุนายนนะคะสำหรับคุณคนวันอาทิตย์ในเดือนมิถุนายนนะคะไพ่ตัวตนดีมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นAce of Wands นะคะ 1 ไม้เท้านะคะ จะมีโอกาสใหม่ๆนะคะ หรือจะมีเรื่องใหม่ๆ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ ตัวตนของคุณนะจะได้งานใหม่นั่นเองนะคะ หรือว่าจะได้รับโอกาสดีๆใหม่ๆนะคะ โอกาสอันล้ำค่าเลยนะคะ จะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ หรือว่าอาจจะเดินทางไปถึงต่างประเทศเลยก็ได้นะ เรื่องการงานของคุณนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นงานที่โอกาสใหม่เนี้ยอาจจะเป็นงานที่คุณต้องใช้ความ เรียกว่าความบุกบั่นความสามารถอย่างสูงเลย ความขยันความอดทนทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเป็นแม่ทัพนะออกรบอย่างนี้นะคะ ก็ต้องใช้ความสามารถแล้วก็เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่มันจะต้องเป็นโอกาสที่ดีแน่นอนเพราะออกมาเป็น Ace of Wands อย่างนี้นะคะ ให้คุณทำมันให้เต็มที่นะคะ ถ้ามีโอกาสใดเข้ามาให้คว้าไว้ได้เลยนะคะนะแล้วก็ คุณนะคะสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันก็กำลังจะสิ้นสุดลงในเดือน มิถุนายนนี้แน่นอนคุณจะได้รับคำตอบนะคะ ในเชิงลบหรือเชิงบวกนั้นมันขึ้นอยู่กับผลการกระทำของคุณด้วยนะคะถ้าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณมุ่งมั่นและทำในเชิงบวกผลของมันก็จะได้เป็นบวกนะคะแต่ถ้าทำไม่ดีเนี่ยมันก็จะออกมาไม่ดีเท่าไหร่นะคะแล้วก็บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ปิดบังหรือว่าซ่อนเร้นเนี่ยมันอาจจะถูกเปิดเผยออกมาด้วยนะคะถ้าการทำไม่ดีนะคะ แล้วก็ในส่วนของ บริวารนะคะบริวารของคุณเนี่ยก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะเลือกไม่ถูกนะคะหรือว่าที่ผ่านมาตัวคุณเองเนี่ยนะคะมีความวิตกกังวลแล้วก็เลือกสิ่งใดไม่ถูกนะคะจะไปซ้ายไปขวาไม่รู้เลยนะประมาณนี้นะคะตัดสินใจไม่ได้นะคะเรื่องการใช้จ่ายก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าต้องจ่ายต้องเปย์ตลอดเลยนะคะก็คืออาจจะใช้กับบริวารนี่แหละนะแต่ว่ามีแต่รายจ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะพบเจอในเร็ววันนี้นะคะงานใหม่ที่คุณจะต้อง เหมือนกับว่าต้องฟันฝ่าอดทนเนาะนะคะนะใช้ความวิริยะอุตสาหะนะคะเป็นงานที่คุณต้องลุยต้องเหนื่อยต้องหนักแต่จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีแน่นอนนะคะ นะคะแล้วก็ในส่วนของเรื่องของปัญหาเนี่ยให้ระวังการมีปัญหากับผู้ที่มี ผู้บังคับบัญชานะคะหรือว่าผู้ที่มีอำนาจมากกว่าให้หลีกเลี่ยงนะคะหรือตัวคุณเองเนี่ยให้ระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะเพราะคุณอาจจะเหนื่อยหนักนะคะแล้วอารมณ์ไม่ดีก็ได้เพราะฉะนั้นต้องสะกดอารมณ์ตัวเองให้ดีนะคะให้คิดซะว่าเหนื่อยแต่มันจะสำเร็จเหนื่อยแต่มันจะสำเร็จทำไปนะคะแล้วก็ในส่วนของเขาบอกว่าเนี่ยทางแนวทางแก้ไขก็คือเนี่ยให้คุณตั้งหน้าตั้งตา แบกรับภาระทุกอย่างไปเลยค่ะเพราะคุณจะทำได้นะคะมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณแน่นอนนะคะ ไม่ต้องเกี่ยงไม่ต้องโมโหไม่ต้องอะไรทั้งนั้นค่ะใครให้คุณทำอะไรทำหมดเลยนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ นะคะส่วน ความรู้สึกนึกคิดในใจคุณอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะไปพึ่ง การเรื่องของการดูดวงนะคะหรือว่าเรื่องของ ไสยศาสตร์นะคะประมาณนี้เนาะนะคะซึ่งให้ได้มาซึ่งอะไรบางอย่างหรือเปล่านะคะหรือว่าคุณตอนนี้คุณถ้าคุณที่เป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะนั่งเฝ้าฝันถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะผู้หญิงในอุดมการณ์นะคะสาวในฝันของคุณเนี่ยจะต้องมีลักษณะที่สวยรวยเสน่ห์อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะคะถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะนะคะ หรือไม่ตัวคุณเองก็เข้าไปเกี่ยวกับการศาสนาสายมูเตลูอะไรอย่างเงี้ยในใจคุณอยากจะไปทำอะไรแบบนั้นนะคะอยากจะ เรียกว่าอะไรอยากไปจะไปไหว้พระแม่อุมาจังเลยอะไรอย่างเงี้ยอยากจะไปวัดแขกจังเลยอะไรเงี้ยคือมันเป็นความคิดภายในใจซึ่งตอนนี้มันอาจจะยังแบบว่า ฉันอยู่ไกลนะเดินทางไปมันก็ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือเป็นตอนนี้ก็คืออยากจะไปอยากจะทำมาหาแต่มันยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นจริงนะคะเพราะว่าเป็นแค่ความคิดภายในใจเท่านั้นเองนะคะตัวสรุปเป็นตัว6ถ้วยนะคะคุณก็ยังคงดูแลบริวารนะคะได้เป็นอย่างดีนะคะให้ ให้ระวังเรื่องของถ้าเป็นเรื่องของความรักก็จะบอกนิดนึงว่าให้ระวังความรักครั้งเก่ามันจะหวนกลับมานะคะเพราะว่าเนี่ย หมายหนึ่งไม้เท้ากับไพ่ตัวตนกับไพ่จบอ่ะมันเป็นความหมายเดียวกันนะคะถ้าเป็นทางด้านความรักเนี่ยก็คือ คุณจะอาจจะได้คืนดีกับแฟนเก่าประมาณนี้นะอาจจะได้คืนดีกับแฟนเก่านะคะ นะคะหรือว่าถ้าไม่ใช่เรื่องความรักนะคะคุณก็ยังคงดูแลบริวารคุณต่อไปได้ดีนะคะก็ยังมีการดูแลบริวารหรือว่า อาจจะได้ ภายในเดือนนี้อาจจะได้พบกับเพื่อนเก่าๆนะคะคนที่มาจากบ้านเกิดเดียวกันอาจจะพบเจอกันโดยบังเอิญหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะแบบว่าติดต่อกลับไปหาเพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็ได้เป็นได้หมดนะคะนะนอกเหนือจากการดูแลบริวารหรือการหวนกลับมารักกับคนเก่าๆนะคะอาจจะเป็น แฟนเก่าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังอาจจะหมายถึงว่าถ้าด้านความรักเนี่ยคุณอาจจะไปพบรักกับคนที่ต่างวัยกันเยอะนะคะประมาณแบบ แก่กว่ากันแบบ8 ปี 10 ปีอะไรอย่างนี้เป็นไปได้ด้วยนะคะถ้าด้านความรักนะคะถ้าท่านใดไม่ได้หวนกลับมารักกับแฟนเก่าก็อาจจะไปเจอแฟนใหม่ที่อายุค่อนข้างต่างวัยกันหรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนเก่ากันอะไรอย่างนี้ก็ได้คนที่เคยเจอหน้าพบเจอกันมาแล้วอย่างนี้ก็ได้นะคะเนาะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นข่าวดีค่ะนะคะมีเรื่องของโอกาสใหม่ๆนะคะการเริ่มต้นการทำงานใหม่ๆนะคะถ้า ดูเป็นเรื่องงานก็คือดีนะคะถ้าดูเป็นเรื่องความรักก็คืออาจจะได้กลับมาหัวใจสดชื่นนะคะหัวใจพองโตนะคะงานเหนื่อยหนักแต่ดีนะคะให้ทำไปนะให้ระวังเรื่องเดียวคืออารมณ์นะคะหรือว่าผู้บังคับบัญชานะคะแค่นั้นเองนะขยันอย่างเดียวค่ะต้องขยันผู้บังคับบัญชาเขาจะ ยอมคุณไปเองเพราะคุณขยันนะคะตัวนี้นะเนี่ยจะแก้ไขตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเลยคุณต้องขยันอย่างเดียวนะคะ ดีค่ะไพ่ออกมาดีนะคะขอให้คนวันอาทิตย์โชคดีก็แล้วกันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวดูให้คนวันจันทร์กันบ้างนะคะ